บางทีวาจาที่ไพเราะ แต่ยังขาดด้วยปัญญา ก็จะได้ผลได้ไม่เต็มที่เนาะแต่ถ้าเกิดเป็นวาจาที่ไพเราะแล้วก็มีปัญญาประกอบด้วยจะส่งผลในด้านที่ดีอย่างมากเลย โดยเฉพาะใครก็ตามที่จะต้องไปทำหน้าที่ของกัลยาณมิตรเนี่ย ก็ต้องมีส่วนนี้ นะในการฝึกในการ ใช้ประโยชน์จากการพูดไพเราะการใช้ปัญญาในการพูดเนี่ยเพื่อให้เกิดผลประโยชน์ได้ดียิ่งขึ้นด้วย ฉะนั้น การเป็นกัลยาณมิตรนะก็จะปิดท้ายด้วยหลักของกัลยาณมิตรเนาะที่ทุกท่านเคยทราบกันอยู่ว่า ก็คงมีอยู่ด้วยกัน7ข้อเนาะ ข้อแรกเลยที่เราเนี่ยในการที่จะไปทำหน้าที่ของกัลยาณมิตรเนี่ยจะต้องมีก็เรื่องของ ข้อที่1เนาะคือเรื่องของปิโยคือ น่ารัก คือน่าเข้าใกล้เนาะน่าเข้าใกล้เข้าหากล้าเข้ามาปรึกษา นะไม่แยกเขี้ยวใส่เนาะเดินมาไกลๆไม่ใช่ว่าวงแตกวิ่งหนีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันต้องแบบเดินไปที่ไหนก็มีแต่คนเดินเข้ามาหาเนาะ คล้ายๆไงคล้ายๆตอนหลวงพี่ไปอบรมสามเณรเนี่ย จะดูว่าสามเณรเนี่ยเริ่มติดเราตอนไหน เริ่มติดเราตอนที่เราไปอบรมเสร็จเนี่ยเณรจะเดินตามตลอดเลยนะ เดินมาเป็นกลุ่มเลย20-30คน30รูปเนี่ยเดินมาประเกาะจีวรเราเดินตามเหมือนคล้ายๆแม่ไก่อะ เหมือนแม่ไก่กับลูกเจี๊ยบอะเดินไปตลอดเลย วันนี้หลวงพี่จะไปห้องน้ำไงเณรก็ตามไปนะเณรตามพระอาจารย์ไปทำไมพระอาจารย์จะไปห้องน้ำ <laughs> ตามไปเฝ้าหน้าห้องน้ำอ่ะคิดดูอย่างนั้นเลยเนาะสมัยอบรมสามเณรเนี่ยก็สนุกดีนะ ข้อที่2คือ ครุแปลว่าน่าเคารพนะเป็นผู้ที่อุดมไปด้วยคุณธรรมความดีจนเป็นที่ทราบโดยทั่วไป นะเมื่อหมู่ญาติได้พบเห็นก็อดไม่ได้ที่จะแสดงความเคารพคือมีความดีอยู่ในตัวสั่งสมความดีมามาก จนกระทั่งใครเจอก็อยากจะเคารพกราบไหว้บูชาอย่างนั้นเนาะ ข้อที่3ภาวนีโยคือน่าเทิดทูนอันนี้ยิ่งกว่าเคารพนะ คือนำความดีของคนคนนั้นที่เป็นกัลยาณมิตรเนี่ย ไปบอกต่อขยายไปเรื่อยๆว่าท่านผู้นี้ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะเหมือนเราอย่างเงี้ยเรา ได้ไปสรรเสริญคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคุณของ พระเดชคุณหลวงปู่นะหลวงพ่อคุณยายอย่างเงี้ยว่าท่านมีคุณธรรมคุณวิเศษอย่างไรเนาะ